อ่ะเป็นกบกินดีจังนะทุกคนก็คือจะเป็นลักษณะกบคิ้วนะ อย่าเพิ่งดู เรียบร้อย เรียบร้อยอยู่ดีอย่างนี้ เรียบร้อยมา เรียบร้อย เรียบร้อย นี่นะโอ้โห สุดยอดเลยครับผมวันนี้ก็ สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sam Sarawut นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพา ทุกๆคนนะครับมาตกปลาช่อนนะ ปลาช่อนคลองนะครับผมหมายวันนี้ก็จะเป็น คลองธรรมชาตินะ อยู่ตามทุ่งนา ครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะลอง มาเดินดูว่าจะมีตัวไหม แล้วก็ วันนี้นะได้ได้ของเล่นมาใหม่นะทุกคน เป็นเหยื่อตัวใหม่นะ อ่ะเป็นกบกินดีจังนะทุกคนก็คือจะเป็นลักษณะกบคิ้วนะตัวเล็ก ตอนนี้ขนาดสองเซนนะทุกคนตัวเล็กเลย โอ้จะเอามาตบพวกปลาช่อนเล็กนะ เฮ้ย ไม่ ก็ นี่นะตัวเหยื่อก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นลักษณะกบคิ้วนะ มีการตวัด มาเดี๋ยวเรามาลองดู action แล้วก็การทำระยะ ก็เหยื่อตัวนี้จะมี น้ำหนักขนาด สี่จุดห้าถึงห้า กรัมนะ ที่ เจ้าของเขาเป็นคนบอกไว้นะเดี๋ยวก็ลองมาดู สายที่ผมใช้เป็นสาย พี อี หนึ่งนะ แล้วก็แต่ว่าเป็นใส่เป็น spool ตื้นของเลสตูดิโอมานะส่วนคันนี้จะแข็งหน่อยนะเป็น weight เท่าไหร่ เจ็ดขีดสิบแปดมั้ง ของไบสันนะทุกคนตัวนี้ เฮ้ยไม่ใช่แปดขีดสิบเจ็ดอ่ะ ก็ค่อนข้างที่จะแข็งอยู่สำหรับผมนะ โอเค เราลองมาดูกัน ลมด้วยนะ โหจะ โอ้มัน ก็ไม่ค่อยอยู่ เฮ้ยเบรกไม่ค่อยอยู่เลยเนี่ย สงสัยต้องต้อง สองเช็ค โอ้โห action ถือว่าดีนะ ถือว่าใช้ได้เลย แต่ว่าลม โอ้โหลม Action ถือว่าใช้ได้เลยทุกคน มาทุกคน เดี๋ยวเรามาดู เหลี่ยมนี้กัน สวยเลยแหละ มีตัวไหม มีตัวลอยอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ มีตัว ช่อนเล็ก ช่อนเล็ก speed ตามด้วย เฮ้ย คน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวใกล้ตัวใกล้ ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน <laughs> อ้าวเหยื่อผม เจ้าที่มันกัดอยู่นี้ก็ หลายตัวแล้วนะ กัดไม่โดน เรียบร้อย กัดไม่โดน เรียบร้อย โอ้โหตัวไม่ใหญ่ โอ้ยดูตัวปลา เป็นคลื่นมาเหมือนตัวใหญ่นะแต่ตัวไม่ใหญ่ โอ้ นี่เนี่ยสมกับเหยื่อแล้วนะเหยื่อก็ตัวเล็ก โอเคครับ ตัวแรกของเรามาแล้ว หลังจากที่กัด โดนบ้างไม่โดนบ้าง ดิ้นเก่งจัง มา มาครับมาดู หมายนี้ครั้งที่แล้วผมมาได้จุดนี้สามตัวเลยนะ ตรงนี้จะเป็นยังไง มีสายไฟนะต้องค่อยๆตี ไม่โดน เฮ้ยมัน ตามันบอดไงวะ เฮ้ย โอ้ไม่โดน เรียบร้อยอยู่ดีอย่างนี้ โอ้โห โอ้ แต้มสองครับ <laughs> ตัวเท่ากันเลย โอ้ไซส์นี้แหละปลาคลอง โอ้มันต้องส่งนิดนึงนะเนี่ย เนี่ยแต้มที่สองครับ โอ้ไซส์เดียวกันหมดเลย สวยๆ มากำลังมาครับ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีเวลาแล้วก็มีพื้นที่ตกอีก เรื่อยๆอยู่นะ ลุยต่อลุยต่อ แต่ถ้าได้กัดก็กัดเต็มเลยนะทุกคนเมื่อกี้ เต็มสองเงี้ยงเลยนะ มีตัวนี่นี่นี่ อืมมีตัวนะทุกคน ตัวอยู่ตัวอยู่ ปุ๊บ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  โหไม่ทัน speed speed หุ้ย มีตัวหิวเหยื่อ ตัวตามนะ เรียบร้อยมาอีกตัวแล้ว ยกเลยลีลาไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวมันหลุดเฮ้ยดูตัวปลาดิ เห็นไหมถ้ากินก็คือตัวเล็กแบบนี้ ติดสองเงี้ยงเลยนะทุกคน แต้มที่สาม ตัวเล็ก เหยื่อตัวเล็กปลาก็ตัวเล็กนะ <laughs> โอ้ ต่อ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 ทุกคน กี้ยังมีอีกตัวที่ โอ้โหน้ำ มีอีกตัวที่ดันน้ำตามมานะ คน เดี๋ยวผมจะลองตีตรงนี้ เหยื่อยางจะกินปะ เฮ้ยมี ไม่โดนไม่โดน ตัวอยู่ตรงนี้ กัดอีกปะเนี่ย มีขึ้นมีขึ้น มีขึ้นมีขึ้น <laughs> ใช้ดีนะทุกคน ดู เรียบร้อย อยู่นี่ไง <laughs> เออไซส์ดีขึ้นมาหน่อย มาแล้วครับผมแต้มที่ห้านะ ช่อนนา ช่อนคลอง เออ มันมีอาการนะก็เลยตีย้ำๆตรงที่มันกัด อ่าแต้มที่ห้าเรา โอเคครับ เดี๋ยวจะย้ายเหลี่ยมดูนะ ก็หมาย ผัก รกๆแบบนี้ก็ใช้ดีนะกบยาง แต่ถ้าหมายไหนที่มัน โล่งๆหน่อยก็จะใช้เป็นกบกระดก มีอีกปะ มีตัวขึ้นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูเหลี่ยมนี้ จะเอากบยางไล่ดูก่อนนะเพราะว่า มันมีพวกสวะ เฮ้ย โอ้ ไม้เนี่ยฟู่เลย <laughs> เสียชื่อหมด ต้องเผื่อลมนิดนึงละ โอ้โห มีตัวไหมเนี่ย กัดไม่โดนหมดละ เรียบร้อยเออ มา มา เต็มปากครับ เรียบร้อยแต้มที่หกของเรา เต็มปากทุกคน นี่ใช้สวยนะ เต็มปากเลย โอเคครับผม เก็บนะครับ อยู่ในฝั่งนะแล้วก็วิ่งออกมาชาร์จ เก็บเก็บเก็บครับ หืม ไซส์เริ่มดีขึ้นมาหน่อย สี่โมงครึ่งโอเคครับยังมีเวลานะ ยังไม่มืด ลุยต่อลุยต่อ ไม่อยากลุยน้ำเลยโอ้ มีตัววะเนี่ย ตัวใหญ่ๆไปไหนหมดนะ sniper ไปนะ เฮ้ย กัดไม่โดน ตัวไม่ใหญ่ เรียบร้อย มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม นี่แต้มที่เท่าไหร่เจ็ดโอ้โห เต็มสองเงี้ยงเลยทุกคน สองเงี้ยงเลย เข้าลูกตา รอดไหมเนาะ แต้มที่เจ็ดนะทุกคน โหถ้ามาตอนเช้าผมว่าน่าจะ กัดดีกว่านี้แน่ๆเลย นี่ขนาดตอนเย็นนะเนี่ย สวยๆโอเคเดี๋ยวเราขับขึ้นไปด้านบนดีกว่านะ มา ต้องมีตัวแอบ เฮ้ยไม่มีตัวแอบ เดี๋ยวจะเชื่อนะเนี่ย โอ้ย คน เมื่อกี้มีเสียง ที่ได้ไหมเนี่ย สวย กัดเนาะ ไม่กัดเนาะ ไม่เห็น กัดไม่โดน เรียบร้อย มาอีกแล้วแต้มที่แปด เอ้ยโอ้โหตัว โอ้ดูตัวปลา กัดเอาตายเลยอ่ะ โอ้ เหลี่ยมมันน่าจะมีตัวใหญ่กว่านี้นะ <laughs> ดูดิทุกคน โอ้โห กัดเต็มปากอะ เก็บนะครับ แต้มที่แปดของเรา ฤดูหนาวนะก็จะ ค่ำเร็ว มืดเร็ว นะลุยต่อลุยต่อ อุ๊ยโอ้ น้ำถุงเท้า เยอะเลย สวย เรียบร้อย <laughs> ตัวที่เก้าโอ้โหมันต้องส่งแบบ จนนี่เลยนะตัว ส่งแบบโอ้โห นานอะ เนี่ยช่อนเล็กตัวที่เก้า โอ้เต็มเงี้ยงสองเงี้ยงเลย เก็บครับเก็บเก็บเก็บ อ่ามันมานะครับ นี่นะโอ้โห สุดยอดเลยครับผมวันนี้มัน มันจะเป็นท่อนะ ยังมีอีกนะ โอเคครับสำหรับผลงานวันนี้ก็ นี่นะครับเก้าแต้ม สวยๆเลย